สมาทานศีลในวินาทีสุดท้ายของชีวิต ก็ไปดีได้ ดังเช่นการจากโลกนี้ไป ของพ่อค้าสำเภาทั้ง700คน เรื่องมีอยู่ว่า ในอดีตกาลที่ล่วงแล้วมา พ่อค้าสำเภา700คน เดินทางไปทำการค้าทางทะเล พอถึงวันที่7ได้เกิดคลื่นใหญ่ขึ้นในกลางมหาสมุทร โหมกระแทกจนเรือแตก ในขณะที่เรือกำลังจะจมนั้น พวกพ่อค้าเห็นน้ำทะเลทะลักเข้ามา ก็ตื่นตระหนกตกใจ พากันสวดอ้อนวอนให้เทวดาของตนมาช่วย คงมีแต่บุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งมิได้มีความสะทกสะท้านหวั่นกลัวใดๆ เพราะใจของเขานั้น นึกถึงแต่การที่ได้ถวายทานแด่พระภิกษุในวันที่จะลงเรือ ทั้งระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย และศีลที่ตนเองรักษา พวกพ่อค้าเห็นดังนั้น ก็พากันไต่ถามถึงเหตุที่เขาไม่กลัวภยันตราย บุรุษนั้นก็เล่าเรื่องของตนให้ทราบ พวกพ่อค้าจึงขอร้องให้บุรุษผู้นั้น แนะนำสรณะและศีลให้แก่พวกตนบ้าง บุรุษผู้นั้นจึงจัดพ่อค้าเป็น7แถว แถวละ100คน โดยให้สมาทานศีลทีละแถว ขณะที่แถวแรกสมาทานศีลนั้น น้ำก็ได้เข้ามาในเรือจนถึงระดับข้อเท้าแล้ว เมื่อแถวที่2สมาทานศีล ระดับน้ำก็ท่วมถึงเข่า เมื่อแถวที่3สมาทานศีล ระดับน้ำก็ท่วมถึงเอว เมื่อแถวที่4สมาทานศีล ระดับน้ำก็ท่วมถึงสะดือ เมื่อแถวที่5สมาทานศีล ระดับน้ำก็ท่วมถึงอก เมื่อแถวที่6สมาทานศีล ระดับน้ำก็ท่วมถึงคอ เมื่อแถวที่7สมาทานศีล ระดับน้ำก็ท่วมถึงปาก ต้องสมาทานศีลในขณะที่น้ำเค็มไหลเข้าปาก เมื่อทุกคนได้ตั้งใจรักษาศีลดีแล้ว บุรุษผู้นั้นก็ร้องบอกด้วยเสียงอันดังว่า ที่พึ่งอย่างอื่นไม่มีอีกแล้ว ขอท่านทั้งหลายพึงนึกถึงแต่ศีลเท่านั้นเถิด ในที่สุดทั้งหมดก็จมน้ำตาย ปรากฏว่าบุรุษผู้นั้น ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ส่วนพ่อค้าทั้งหลายก็ได้ไปเกิดณที่แห่งนั้นด้วยเช่นกัน เทพบุตรทั้งหมดมีนามว่า ยักขสตบุรุษ เพราะล้วนแต่เป็นผู้ที่ได้รับการยกขึ้นด้วยธรรมของสัตบุรุษ คือศีลห้าก่อนที่จะเสียชีวิตลง วิมานของเทพบุตรเหล่านั้นอยู่เป็นลำดับเรียงกัน7ชั้น ตรงกลางนั้น เป็นวิมานทองคำสูงถึง100โยชน์ เป็นวิมานของเทพบุตรซึ่งเป็นอาจารย์ผู้แนะนำให้รักษาศีล ส่วนวิมานของเหล่าศิษย์ ซึ่งมีความสูงลดหลั่นลงมา จะตั้งอยู่ล้อมรอบเป็นชั้นๆออกไป โดยชั้นนอกสุดมีความสูง12โยชน์ เมื่อเทพบุตรเหล่านั้นนึกถึงกุศลของตน ก็รู้ว่าที่ตนได้ทิพย์สมบัติเช่นนี้เพราะอาศัยศีลที่อาจารย์เป็นผู้แนะนำให้รักษา จึงพากันมาสรรเสริญคุณของอาจารย์ ถวายแด่พระบรมศาสดาณพระเชตวันมหาวิหาร ในเวลาเที่ยงคืน โดยกล่าวเป็นคาถาสรรเสริญสัตบุรุษว่า บุคคลพึงคบสัตบุรุษอย่างเดียว พึงทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษ เพราะรู้ชัดสัจธรรมของสัตบุรุษแล้วมีแต่ดีขึ้นไม่มีเลวลง ต่อจากนั้นเทวดาอีก5องค์ก็กล่าวคาถาสรรเสริญคุณของสัตบุรุษคล้ายๆกัน พระพุทธองค์ทรงรับรองว่า คำที่เทวดากล่าวมานั้นเป็นคำสุภาษิต แล้วตรัสคาถาสรุปคุณของการคบหาสัตบุรุษว่า บุคคล พึงคบสัตบุรุษอย่างเดียว พึงทำความสนิทสนมกับสัตบุรุษ เพราะรู้ชัดสัจธรรมของสัตบุรุษแล้ว บุคคล ย่อมหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง หากพ่อค้าสำเภาทั้งหลายจบชีวิตลงอย่างทุรนทุรายหวาดผวา ก็ไม่รู้ว่าความหวาดผวานั้นจะพาพวกเขาไปสู่ภพภูมิอันน่ากลัวเพียงใด แต่เพราะได้คบหากับสัตบุรุษผู้มีศีล ชีวิตของพวกเขาจึงได้พบกับสิ่งที่ดีงาม ได้รู้จักการรักษาศีล ซึ่งเป็นที่พึ่งอันมั่นคงได้ ไม่ว่ายามใด พ่อค้าสำเภาทั้งหลายยังได้รู้ว่า เมื่อเรืออับปางและชีวิตต้องจบสิ้นลง พวกเขาย่อมไม่อาจนำทรัพย์สมบัติใดๆติดตัวไปได้เลย แต่ศีลที่พวกเขารักษา แม้ในวาระสุดท้ายของชีวิต ย่อมจะเป็นทิพย์สมบัติอันโอฬารติดตามพวกเขาไป โดยที่ภัยใดๆก็ไม่อาจทำลายหรือขวางกั้นไว้ได้เลย พ่อค้าสำเภาผู้มีชีวิตรอนแรมเสี่ยงภัยในมหาสมุทร สามารถก้าวสู่ความเป็นเทพบุตรผู้เสวยสุขในทิพยวิมาน มีสมบัติอันเป็นทิพย์ได้ ก็เพราะอาศัยบุญที่เกิดจากความตั้งใจรักษาศีลอย่างแน่วแน่ จวบจนสิ้นลมหายใจ ชั่วชีวิตของคนผู้หนึ่ง ไม่เคยทำผิดคิดร้ายกับผู้ใด ตั้งใจยึดมั่นอยู่ในศีลธรรมตลอดมา แต่ไม่ว่าอย่างไรแรงกรรมที่ยังคงติดค้างอยู่ ก็ยังคงเฝ้าคอยเพื่อให้เวลาแห่งการชดใช้มาถึง โดยที่แรงแค้นไม่เคยลดน้อยลงแม้แต่น้อย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อผมอายุได้ 20 ปี ครอบครัวของผมได้ไปถวายสังฆทานที่วัดในจังหวัดอุทัยธานี หลังจากที่ถวายสังฆทานเสร็จแล้ว คุณพ่อคุณแม่ของผมยังคงสนทนาธรรมอยู่กับท่านพระครู ผมขอตัวออกมาเดินสูดอากาศอยู่ด้านนอกโบสถ์ ลมพัดเอื่อยๆเย็นใจ ทำให้ผมเดินชมวิวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงใต้ต้นมะม่วงป่าต้นใหญ่ข้างวัด ลมที่พัดเอื่อยกลายเป็นความเย็นยะเยือกที่ทำเอาผมขนหัวลุก ชายผู้หนึ่งเดินออกมาจากทางด้านหลังต้นมะม่วงที่ร่มครึ้ม ใบหน้าของเขาดูราวกับโกรธใครมาสักร้อยปี ดวงตาที่วาวโรจน์จ้องมองผมอย่างประสงค์ร้าย เขาชี้หน้ามาทางผม พร้อมด้วยตวาดด้วยน้ำเสียงโกรธเกรี้ยว ไอ้แพน ผมรู้สึกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น คล้ายกับว่าตัวเองจะเคยรู้จักชายผู้นี้ มึงจำกูไม่ได้เหรอ ไอ้เสือแพน ชายผู้นั้นตะคอกถามอีกครั้ง ผมส่ายหน้าช้าๆอย่างมึนงง งั้นกูจะทำให้มึงจำได้เอง ภาพตรงหน้าค่อยๆเปลี่ยนไป ผมเห็นภาพตัวเอง นุ่งผ้าผืนเดียว ผิวเนื้อดำเป็นมัน มือถือดาบ ยืนจังก้าอย่างน่าเกรงขามอยู่หน้าบ้านหลังใหญ่ ที่ไฟกำลังลุกไหม้ ชายแปลกหน้า โดนมัดมือไพล่หลัง คุกเข่าอยู่ตรงหน้าผม เลือดของเขาไหลโสมกาย ปล่อยข้าเถอะเสือแพน อยากได้ทรัพย์สินอะไรก็เอาไปเลย แต่ขอให้ไว้ชีวิตข้ากับลูกเมียเท่านั้น มึงมันเก่งนักไม่ใช่เหรอ แอบส่งข่าวให้ทางการมาจับกู วันนี้กูจะฆ่าล้างโคตรพวกมึงให้หมด ไอ้แจ้ง ลากลูกเมียมันลงมา ลูกสมุนของผม ลากผู้หญิงกับเด็กน้อยคนหนึ่งลงมาจากเรือน ทั้งคู่ร้องขอชีวิตอย่างน่าเวทนา ปล่อยข้าไปเถอะนะเสือแพน วันนี้มึงจะต้องเจ็บปวดที่สุด กูจะบั่นคอลูกเมียมึงให้ดู แล้วกูจะกุดหัวมึงให้ตายตกไปตามกัน ดาบที่ตวัดลงที่คอของหญิงผู้นั้นและเด็กน้อยอย่างขาดความปราณี ผมยืนหัวเราะอย่างบ้าคลั่งต่อหน้าชายผู้หัวใจสลาย ไอ้แพน กูจะขอตามอาฆาตมึงทุกชาติ หากกูไม่ได้ดื่มเลือดของมึง กูจะไม่มีวันรามือเด็ดขาด กูจะตามจองล้างมึงให้สาสมกับสิ่งที่มึงได้ทำกับลูกเมียกู สิ้นเสียงดาบ ศีรษะของชายผู้นั้นก็หลุดออกจากบ่า เอาศพของพวกมันไปฝังไว้ใต้ต้นไม้นั่น ผมหัวเราะบ้าคลั่งด้วยความสาสมใจ แล้วสติของผมก็ดับวูบไป ผมฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเพราะผ้าเย็นๆที่คุณแม่กำลังบรรจงเช็ดหน้าให้ผมอย่างเบามือ ผมสะบัดหน้าอย่างมึนงง และพบว่าตัวเองนอนเหยียดยาวอยู่ในกุฏิของท่านเจ้าอาวาส เกิดอะไรขึ้นเหรอลูก คุณแม่ถามด้วยความเป็นห่วง ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณแม่ฟัง คุณพ่อขอให้สัปเหร่อของวัดช่วยขุดบริเวณโคนต้นมะม่วง เมื่อขุดลงไปยังไม่ลึกมาก ก็พบโครงกระดูก3ศพ ดังที่วิญญาณบอก พระทั้งวัดต่างเข้ามามุงดูและโจษจันกันไปต่างๆนานา เพราะเรื่องที่มีโครงกระดูกถูกฝังอยู่ใต้ต้นมะม่วงนี้ แม้แต่เจ้าอาวาสและพระที่อยู่มานาน ก็ไม่มีใครเคยทราบมาก่อน สัปเหร่อจึงได้เก็บกระดูกทั้ง3โครงขึ้นมาวางบนผ้าขาว และทำความสะอาดจนเรียบร้อย ทำยังไงเขาถึงจะได้ดื่มเลือดของลูก คุณพ่อถามขึ้นอย่างเป็นห่วง เจ้าอาวาสจึงบอกให้ผมใช้เข็มเจาะเลือดจากปลายนิ้ว และนำมาแตะที่โครงกระดูก ก่อนจะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณนั้น เมื่อจัดการเรียบร้อยแล้ว คุณพ่อคุณแม่จึงรีบกราบลาท่านเจ้าอาวาสกลับบ้าน หลังจากกลับมาถึงบ้าน คุณแม่จึงแนะนำให้ผมใส่บาตรพระเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับชายผู้นั้นเป็นประจำ ผมทำอยู่อย่างนั้นหลายเดือน จนกระทั่งวันหนึ่ง ในเวลาพลบค่ำ ผมนั่งอ่านหนังสืออยู่หน้าบ้าน เสือแพน มีเสียงเรียกเบาๆ ดังออกมาจากทิวไม้หน้าบ้าน ผมหันมองตามเสียง ชายแปลกหน้าคนนั้น ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ครึ้มหน้าบ้าน เสือแพน ข้าขอบใจมากที่เอ็งอุทิศส่วนกุศลให้ข้า ข้าอโหสิกรรมให้เอ็งแล้ว ขอบใจเอ็งมาก แล้วร่างของชายผู้นั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป